Okay. Yeah.
ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับที่มาเป็นกำลังใจนะครับ ช่วยดูช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ไม่ข้ามโฆษณานะครับ แล้วก็ฝากเพจและ Facebook ของอาจารย์ด้วยนะครับผมแล้วก็อีกช่องหนึ่งครับพิรชัช เอฟ ซี ที พี Family นะครับผมนะครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพแล้วก็ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับพบกับอาจารย์นะครับ ในรายการ พิรชัช เอฟ ซี ที พี Family แล้วก็พิรชัช เอฟ ซี ที พี Channel ด้วยนะครับผมนะครับขอบคุณมากครับที่ยังไว้ใจแล้วก็มากดติดตามแล้วก็มาดูให้อาจารย์นะครับขอบคุณมากครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาพูดเรื่อง เวลาจะสิ้นสุดเนี่ย ดวงของคนเนี่ยมันจะบ่งบอกเรื่องกรรม ระหว่างลุงพลป้าแตนแล้วก็ฝั่งที่อยู่ตรงข้ามลุงพลป้าแตนจริงๆก็คือคนฟ้องลุงพลเนี่ย ก็คืออัยการนะครับ แต่เราจะพูดถึง โจทก์ร่วม โจทก์จริงๆคืออัยการแต่โจทก์ร่วม คือผู้ที่ออกหน้าออกตาผู้ที่ออกมาด่าทอผู้ที่มาทำให้ สังคมรู้สึกว่าเขาอยู่ฝั่งตรงข้ามลุงพลคือผู้สูญเสีย แน่นอนครับก็ซัดกันมาจนสามปี สี่ปี เขาบอกว่าอะไรอยู่ท้ายๆเนี่ย มันจะแสดงออกมากเมื่อถึงจุดสุดท้าย ที่จะสิ้นสุดเนี่ยที่จะดับจะตายเนี่ย มันจะมีปฏิกิริยาบางอย่างเกิดขึ้นนะครับ แน่นอนลุงพลสายบุญนะฮะ ก็เหมือนพ่อพระเอกแม่นางเอกนั่นแหละครับเพราะว่าเหมือนหนังฉายปุ๊บเนี่ยนะครับ ผู้ร้ายเนี่ยจะมีพลัง นะครับทำให้พระเอกนางเอกนี่รู้สึกว่า นะจะทำอะไรก็ผิดหมดจะทำอะไรก็ถูก ใส่ความแล้วก็ทำให้ แรกๆนี่นะพระเอกนางเอกเนี่ยเวลา ผู้ร้ายนางร้ายใส่ความเนี่ย คนในสังคมจะเชื่อตาม ดังนั้นหนังเราหนังไทยเนี่ยนะโอ้ยนะนะครับเรารู้เลยนะครับแรกๆพูดอะไรไปทำอะไรไปรู้สึกว่ามีแต่คนเข้าใจผิดนะ พระเอกนางเอกนี่นะฮะ กว่าจะมากลางเรื่องนี่เริ่มจะมีระแคะระคายว่า รู้ว่าพระเอกนางเอกเป็นคนดี แต่ท้ายๆเรื่องเนี่ย ท้ายๆเรื่องเนี่ย ผู้ร้ายจะแย่นะครับเพราะว่า สังคมเริ่มรู้ความจริงผู้ร้ายจะแย่นี่คือในหนังไทยนะฮะก็จะอยู่ประมาณนี้ในที่สุดผู้ร้ายไม่ตายก็ถูกจับ <laughs> ไม่ตายก็ถูกจับ คือผู้ร้ายจะดวงตกท้ายๆพระเอกนางเอกจะดวงตกตอนต้นๆตอนนี้นะครับโอ้โหนะฮะ เอ่อเห็นโจมตีกันใหญ่เลยนะ จัดงานให้กับผู้วายชนฝ่ายผู้สูญเสียนะครับโอ้โหเอิกเกริกมากครับประกาศจะจัดงานให้กับผู้วายชนหรือทำบุญ นะครับทำบุญให้น้อง เอาเป็นว่าท่านจะต้องจดจำเรื่องนี้ไปจนวันตายของคนในสังคมไทยครับ จัดงานวันเกิดที่ยังจับคนร้ายไม่ได้แต่มีการเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่ เรียกว่า โดยมากนะครับคนตายเนี่ยนะครับ ถ้าจะนึกถึงก็คืออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล โดยมากก็จะทำเป็นครอบครัวเล็กๆง่ายๆเช่นไปทำสังฆทาน นะครับ ไป เลี้ยงข้าวไปทำอะไรที่เป็นกุศลเนี่ยเป็นกุศล เป็นกุศลที่ไม่ใช่การทำบาปไม่ใช่การทำผิด ศีลห้า เรียกว่าเป็นกุศล เพื่ออะไรครับ เพื่อจะให้ญาติพี่น้องจิตใจผ่องแผ้ว จิตใจเต็มไปด้วยบุญบุญมันจากไหนครับทาน ศีล ภาวนาโดยมากก็คือให้ทาน ให้ทานในมุมมองของให้ทาน ในศาสนาพุทธก็ให้ทานท่ามกลางสงฆ์ ก็คือมีสงฆ์มากมายก็ไปทำทานให้ทานลักษณะว่าสังฆทานนะครับจะได้บุญมากนะครับ แต่ตอนนี้สังฆทานก็มันก็จะเป็นลักษณะ ที่ถูกปฏิรูปไปนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับนี่คือวิธีการทำบุญของชาวไทย จะทำอย่างนี้ นะครับ แต่การทำบุญให้กับคนตายของผู้สูญเสียเนี่ยแปลกมากครับมีการทำอย่างเอิกเกริกยิ่งใหญ่ นะครับมีการแจกซองมีการให้ร่วมบริจาคเข้ามาเพื่ออะไรครับ คือ ทำบุญใส่บาตร หรืออะไรก็แล้วแต่หรือทำบุญเลี้ยงพระ หรือสังฆทานเนี่ยก็ทำในนามของครอบครัวญาติพี่น้อง ญาติพี่น้องทุกส่วนก็จะมารักใคร่สามัคคีนะร่วมสละเงินสละทองในวงของตระกูล เพื่อทำบุญถึงผู้ตายที่รัก ที่รักที่คิดถึง อะไรทำนองนี้นะครับ แต่ ผู้สูญเสียก็ทำเอิกเกริกมากครับ อาจจะเป็นว่าให้สมกับที่ได้แจกซองไป มีการจ้างหมอลำซิ่งนะครับนะฮะ มีการ กินเลี้ยงนะครับเอิกเกริก และไปขออนุญาตจัด นะฮะยิ่งกว่างานบุญงานกฐินงานผ้าป่าเลยครับไปจัดในโรงเรียนครับ ส่วนบุคคลไปจัดในโรงเรียน โดยมาก ต้องเป็นงานคำว่าสามัคคีเช่นกฐินสามัคคีผ้าป่าสามัคคีเขาจะไปขอจัดในโรงเรียน หรือในวัดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เพื่อจะทำให้ แต่นี่งาน อ้างว่า งานที่บอกว่าทำบุญเพื่อคนตาย ไป ขอใช้พื้นที่โรงเรียน มีหมอลำซิ่ง อ่า แล้วก็กินเลี้ยงเรียกว่านำเครื่องดื่มเครื่องเมาไปกิน เมากินไปกินมาดูหมอลำซิ่งกินไปกินมาดูหมอลำซิ่ง กับมีการทะเลาะเบาะแว้งกัน โอ้มีการทะเลาะเบาะแว้งตีกันเลยได้ยินเสียงบอกว่าจับมันเลยจับมันเลยจับมันเลยโอ้โหไปกันใหญ่เลยตอนเช้าบอกว่ามีการยิงปืนด้วย เอาละครับเรื่องนี้จะไปถึงไหนนะครับหนึ่ง การทำบุญให้กับผู้ตายที่ยังจับไม่ได้ อย่างเมาไม้เอิกกระเลิก เกิดมาเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะครับเอาไปว่าอะไรที่ไม่เคยเห็นก็ทำมานะครับเราจะได้รู้นะฮะ แต่ว่าแปลกมากครับทำอะไรก็ไม่สมปรารถนานะทำอะไรก็มีเรื่องมีราว และครอบครัวในระบบครอบครัวเองก็ ทะเลาะเบาะแว้ง ส่วนญาติญาติกันเองก็ทะเลาะเบาะแว้งกันไม่มาร่วมงาน ก็จะมีแต่แขกเหลืออื่นๆมานะครับ ที่สำคัญได้ข่าวว่า ญาติทาง สามี ไม่ให้มา อันนี้ก็เห็นเขาพูดกันนะฮะ ดังนั้นทำอะไรก็ เรียกว่าดังนั้นทำอะไรก็คือเป็นปัญหาหมดเลย แปลกมากนะส่วนลุงพลครับ ในวันที่สิบก็จะมีการเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่เหมือนกันก็คือเฉลิมฉลององค์ปู่ปาริจิต พลังมวลชนอันเป็นที่รักมาด้วยความเมตตา นะครับมาเฉลิมฉลอง นะครับอย่างยิ่งใหญ่ นะครับ ลองดูว่า จะเป็นอย่างไรงานสองงานนะครับดังนั้นก็ นะลองติดตามเรื่องนี้นะครับว่าเรื่องเวรเรื่องกรรมเรื่องบุญเรื่องบาป มันอยู่ทางไหนกันแน่ นะครับเดี๋ยวคลิปถัดไปผมจะมองเรื่องนะครับ ข้อกฎหมายนะครับใน การต่อสู้สักนิดหนึ่งนะครับก็ขอบคุณมากครับที่ดูนะครับสวัสดีครับ